อะไรเรื่อง
ละโงกละโงก
ที่เรื่องใช่ไหม
ละโงกเหลือง
ตก
เห็นบ่
เป็นกินเลย เห็นไหมเห็นไหม ที่ดอก
ดอกเหลืองอุ้ยงามคักงาม
ครับคุณยายขอเบิ่งเห็ดหน่อยเด้อครับ
เห็ดทาน
โอ้เห็ดทาน
สวัสดีครับต้นกับก่อนบ้านดงหมักไฟและก็สวัสดีพ่อแม่ FC ทั้งในประเทศต่างประเทศครับวันนี้มาเข้าป่าหาเห็ดครับ
สวัสดีครับวันนี้บ่าวต้นบ่าวกรพาพี่น้องมาหาเห็ดด้วยครับพี่ พอแล้ว หลังจากย่างออกมาโดนเติบแล้วพี่น้องวันนี้มาไกลแน่เนาะ มาบ้านอิหยังก็ไอ้บ้านพระเสา อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ เห็ดขาวดินครับ วันนี้ออกมาสวยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อันเกลี่ยเขาหมาแล้วก็เอายาให้หมาอยู่ครับปัวหมาเนาะก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องเอายาหมอเอายาให้กินนะครับก็ต้องให้เช้าให้แลงนะพี่น้องค่าปัวหมาอยู่ไป ขาวดินครับอ้าย นี่ดอกบักอื้อครับโอ้ยเฒ่า นี่ตัวนี้ได้อยู่ คุณนายทั้งหนึ่ง
ไหน
เห็นปะ เนี่ย เฒ่า
โอ้งามจริง
งามพับๆเลย
งามครับครับ โอ้สองดอกนั่นนั่นตาเต้น
อาจจะเห็นดอกใด
นั่นดอก
เอาเขาบ่เห็นดอกนี้
ดอกเห็นดอกนู่เดี๋ยว
เอาเขาเห็นดอกนี้
เห็นสองดอกตัว
อันนี้มากก็เห็นดอก
นู่พังไปแล้วดอกนึง
อ๋อดอกนี้พังแล้ว
โอ้ดอกเต้า
โอ้ดอกขาว
โอ้
โอ้ยพุ่นนะ
กินได้เป็นเดือน
อันนี้อันขี้ไก่เดียนเอ้ยบ่แม่นขี้ไก่กือกินแล้ว
นู่นดอกงาม
เกี่ยวแต่ข่อยเหยียบตั้งแต่บ่เห็น
เหยียบเดียวดอกนึง
บุ้ย สวย
ด้วยแกงแกงด้วย
ไข่ขาวอ่ะ เห็ดไข่ขาวตูมครับเห็นป่ะพี่น้อง เห็นมาเบิ่งไกลๆเด้อ อุ้ยอีหยังนี่
นี่คือ
เออเคียงคือว่าตะขี้เข็บตกใจเบิด ไข่เขียวบานครับ
หวานก็ยังงาม
เป็นดอกฟักทองครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งขี้จวกครับ
ใบไม้บัง
นี่ เห็ดผึ้งขี้จวก เวลากินแล้วขี้จะจวก <laughs> จะกินหลายกินน้อยๆ เพราะเป็นยา ดอกฟักทองครับ มันออกในอุ้มเนาะ
อุ้มหนาม
อุ้มกับอุ้มหนาม เป็นเชื้อรา เห็นไหม
เนี่ย
สองดอก กอแดงครับ ดอกฟักทองไง ตูบหมูบอยู่ ว่างตูบหมูบอยู่ มาพี้อีกสองครับ ดอกแก่นดีนะ ดอกแข็งดีได้อ้าย ได้ปะเลย ได้อยู่ อีกดอกหนึ่งครับ
อะไรเหลืองๆ
ละโงก ละโงก
สีเหลืองใช่ไหม
ละโงกเหลือง เห็นบ่
เห็น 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 เห็น
อุ้ย แนมมาก หัวเหลี่ยมมงมงอยู่พี่น้อง สองดอก โอ้ย สวยแท้ บ่ค่อยมีขี้ดินพร้อม เอามีหมู่อีกบ่อ้าย
<laughs>
ไข่เจียว ไข่เจียว โอ้ย งามแท้อ้าย เห็ดขาวดิน เห็ดขาวแป้งครับ ล้มแล้วครับดอกนี้ เฮ้ย ตัดขายากเลย
นี่ดอกหนึ่ง ไปบานอันหนึ่ง
ไป
นาน
ขายงามเนาะ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำครับ เห็ดกอแดงครับ ขาอยู่บักเลิกนู่นเลยอ้าย ได้ครึ่งหนึ่ง เห็ดขาวดินครับ เห็นไหมอ้าย หลีอยู่ใต้ใบไม้ครับ โอ้ แดงจึ่งขึ่งเลยบ่อ้าย
งาม
แนมเห็นแต่ไกลเลยบัดนี้ แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง เห็ดกอแดง หยิบจับยากๆ แน่เด้อพี่น้อง บ่าวต้นบ่ค่อยถนัดถุงมือปานใดเนาะ ใต้ใบไม้อ้าย อ้ายเขาเจ้าเคลียร์จนว่าแม่อ้าย เจ้าเคลียร์หาเห็ด เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งอิหยังล่ะอ้าย
หวาน
เผิ้งหวานบ่ เผิ้งตองตัวนี้ นึกว่ากิ่งไม้ใบไม้ไม่ใช่นะนี่ แมลง แมงไม้ตัวนี้ อ่ะ ไป สิเอาไปปล่อย เนี่ย เอา ข้างโตดีๆ เนาะ ให้ผลขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป เออ เห็ดอยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง เห็ดดอกฟักทอง ไข่เขียวครับ เคยเห็นมันง่าย รูบึ้ง รูบึ้งนะครับนะ โอ้ โกนโจกโหวกลงไปเลยคุณนะ หาเบิ่งยากเด้อครับนี่ พ้อในป่าพี่น้อง บังเอิญพ้อ
รูใหญ่นะ
รูใหญ่น่ากลัวไหม ไป ไปหันเลย อิหยังล่ะนี่ โอ้ย เห็ดเน่า เห็ดดอกบักอือดอกบักใหญ่หนึ่งแต่เน่า
หนา
ไข่เขียวครับ ขาใหญ่ ดอกฟักทองครับเห็ดดอกฟักทอง โอ้พี่
ไข่เจียวอยู่เลย
ไข่เขียวอีกเกิดคู่กันครับ ผึ้งหวานบ่
หวาน
ผึ้งหวานอีหลีครับ แกงอร่อย เห็ดอีหยังล่ะอ้าย
ดอกใหญ่สวย
ว่ามันเห็ดกอแดงแท้ๆเลย
ดอกใหญ่สวยนะ
เออนั่น
โอ้
เขาเจ้าเคลียร์ปีนก่อนปีนหงายอยู่ เห็ดกอแดงครับ สวยนะครับนี่ โอ้ขา เห็ดไข่ครับโอ้ กิ้งกือกินลมปองงองเป็นแงงอยู่ เห็ดดอกฟักทองครับ อีกดอกนึงครับ ไข่เขียวครับ เห็ดไข่เห็ดไข่เห็นไปไอเห็นเห็ดไป
เห็นแล้วเคี้ยวๆอยู่
มาเด้อลงมาเด้อ
เห็นแต่ว่าเคี้ยวๆอยู่
เออลงมาใกล้ๆพี่น้องสิแนมว่าเห็นเห็ด
ใครพอยัง
เออนี่
เขียวแป้งยัง
ตะลิโตนแท้
เดี๋ยวจะขามแล้ว
มีไข่เขียวด้วยนี่แต่ว่าขายังแกนๆอยู่นั่น
เขียวแข้งอยู่
ได้อยู่ครับ อีกดอกนึงครับ โอ้ มีกอแดงนำครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันเลย
งามเลย หัวแข้ง
มีอีกมีอีก
น่า
เกือบจะไม่เห็น อีกครับ ดอกนี้ลมปองงองเป็นไงห้อยอันกิ้งกือกินได้ ยังแต่ขาแต่ว่ามันแก้งแกนๆอยู่ เห็ดทานใหญ่ครับดอกบักย่างไง
ทาน งามนั่นแล้ว
ปวกกิน นี่หดปวก
โอ
โอ้ยพังหยะลงเอ้า
้ เห็นถึงข้างในแล้ว
เป็นเชื่อซะ ป๊าดงามแต่อ้ายปวกดอกเดียวครับปวกขาดำ เห็ดขาวดินครับหรือว่าเห็ดข้าวแป้งเนาะ อีกดอกหนึงครับตูมเพิ่น ไข่เขียวครับโอ้ยน้องห้อยกระเจ้ายางเหยียบไปก่อน
เต็มเท้าเลย
โอ้แม่นจะแสบอยู่ไม่แม่นสร้างเหยียบ นี่หยังมัน ไข่เขียว
เร็วเร็วเร็ว
ว้า
นี่ดอกนี้ดอกนี้กันนี่ดอกนี้
ว ว้าวว้าวว้าว
ดอกเบี้ย
เพิงหวานเนี่ย
หวานเลย
อุ้ยเพิงตอง
ทอง
นี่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  ตะเกียงแสบแท้ มีอีกว่าไอ้
มีเลยตอนนั้น
ใส่ อุ้ยในอมที่ไอ้
แปลกๆคิด
น่ะเห็นบ่
เป็นจริงเป็น
นี่เห็นบ่
เห็นแล้วแล้ว เต็มตาแล้ว
เป็นเต็มตาไป
เต็มตาแล้ว
<laughs> อีกสอง น่าโอ้ยข่อยเคลียร์ลมปองงองบัดนึง ว้าว
โอ้ สามดอกสามดอก
สามเลยบ่อ้าย
สามเลย
อุ้ยคืองามคักงามแน่แท้
อีกเว้ยเมื่อ
อุ้ยวางโคโลเลย
มีเว้ยดอก
ได้ล่ะดอกที่สาม
นู่นนู่นนู่น ดอกน้อยๆ
แต่คือแนมเห็นอ้าย
ตาดี
ตาดี คอแดงครับโอ้ย
งาม
โอ้
โอ้ดู
ไข่ใบไม้ครับ ครับกำลังขึ้นเลย
ดู
เพิงเขากำครับ อันนี้เห็ดละโงกหินเด้อพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งกันเห็ดพิษนะ ที่ว่าจะคล้ายกับเห็ดละโงกนะครับนี่ เหมือนเห็ดละโงกมีเบ้ามีหยังคือกันเลยเห็นไหมครับ มีถุงเท้าด้านล่างเนาะ ด้านบนก็คล้ายๆกับอันเห็ดขี้ไก่เดือนไหมอ้ายเบิ่งเทิงๆนี่ ด้านบนจะเป็นสีแบบ เทาๆเนาะแต่ว่าเป็นเห็ดพิษครับพี่น้องอย่าไปเก็บมากินนะครับ เป็นขอกำครับอุ้ย เห็ดนาแลครับโอ้ดอกบักใหญ่เลย แล้วก็พอเนาะ อีกดอกหนึ่งครับ หายากอยู่ได้อ้าย ส่วนใหญ่จะพอเป็นเห็ดกอแดง นี่เห็ดนาแลครับ นอนท่าแล้วอ้าย มันผุ อัน อิหยังก็อ้าย อิหยังก็ กิ้งกือ กิ้งกือกินครับ เห็ดถ่านครับ อันนี้เห็ดถ่านใหญ่ไหมอ้าย แต่ว่าดอกเพิ่นดอกน้อย ไข่เห็ดละโงกบ่นี่อ้าย โงกขาวบ่นี่ หาเบิ่งก่อน
แม่นไหม
แม่นอยู่ เห็ดถ่านครับ นี่ดอกหนึ่งอ้าย เห็ดขี้เถ้าน้อยครับ กำลังป่ง ดอกบานเพิ่นครับนี่ มันสิดอกตูมครับ
ดอกสองดอก
เหลืองครับ
ตาม มัน
โอ้ย สามดอก สี่
สี่ เป็นใบเป็ด สี่ดอก
หรือยัง นับแล้ว สี่ดอก อีกดอกหนึ่งครับ ละโงกเหลือง เห็ดเผิ้งตองครับ กำลังขึ้นอยู่ นี่คือเผิ้งลิ้นหมาได้ ถ้ามันแม่นนะ เผิ้งลิ้นหมาครับ เห็ดถ่านใหญ่ครับ ฮอยเขาเจ้าอัน ฮอยเขาเจ้าเคลียร์ตัวนี้อ้าย เขาเจ้าก็ยังฮอยเขาเจ้าเก็บแล้วนะ เป็นเห็ดถ่านใหญ่เด้อครับนี่ สองเลย เห็ดกอครับ เห็ดน้ำหมาก สองดอก ไข่เขียวครับ กำลังขึ้น ไข่ขาวครับ ดอกฟักทองครับโดนๆเทียขึ้นมาไอ้ คือกำลังนอนเฝ้านั่นล่ะ กดถาอยู่ ขอซะเด้อกินคือ เพราะมันกินไปแล้วตอนนี้ เห็ดไข่ขาวครับ ไข่เขียวครับ เห็ดดอกฟักทองครับ เห็ดผึ้งจี้จวกครับฮะ
ได้ปะ
โอ้ยตอนนั้นไงแหละมันเท่าแล้ว มาเอาเห็ดกอ เห็ดกออยู่ใต้พุ่มครับ ครับอยู่ในปุ่มบน เห็ดเผิงครับเผิงตองมันไง
ตอง
นี่ กอแดงสวยๆครับ
เบิ่งคุณยายพายเห็ดออกมา สวัสดีครับคุณยายขอเบิ่งเห็ดหน่อยเด้อครับ
เฮ็ดทาน
โอ้เห็ดทาน
ว่าเจียเอตั้งใจ
เห็นนั่นบางคนเพิ่นเคลียร์ถิ่มไหมครับจังซี่ไหม
มันก็กินได้ตัวล่ะ
ครับ
มันกินได้อยู่มันออก
สิแม่นเพิ่นออกข่าวว่า
ใหญ่
สิแม่นเพิ่นออกข่าวว่าอิหยังก่อเห็ดพิษน่ะแหมเพิ่นก็เลยเคลียร์ถิ่มเพิ่นก็ย้านนะครับ
จ้า บ่เครียดบ่เครียดถึงกินเป็น
อืม
คันเห็ดเบื่อมันยังค่อยอันน่ะ
ครับ โอ้คุณยายคือแข็งแรงแท้ครับนี่
จ้า
อายุหลายปานใดล่ะครับ
80กว่าแล้ว
โอ้80กว่า
จ้า
หมานคัก
อยู่ไสล่ะ
มาในตัวเนาะ
อันมาแต่โพนทรายครับ
มันจะคนสร้าง
ครับ
หลงป่าได้เยียนพู
หลงป่า
น หลงป่า
น้องปลายางน้ำทางสอด
มาหอดทางก็เจ้าว่าแม่นทางเมื่อบ้านบ่
อืม เอารถอยู่ไสบัดครับนี่
รถอยู่พูน
<laughs>
รถอยู่
เดินไป
เลาะหัวทางก็อันนี้
อืม
มันเข้าป่าดงไปพูน อย่างละตะ
อีกไกลอยู่บ่ครับ
อันใดก็
อีกไกลอยู่บ่ครับ
อยู่บ้านโพ
บ้านโพไกลบ่ก่อน
ไม่รู้จัก
คุณยายว่าอยู่บ้านโพว่าซั่นพี่น้องจักอยู่ทางไหนบ้านโพ
โคบันแค้น
บ้านโพบ้านแคน แข็งแรงขนาด <laughs> อาจจะไปส่งคุณยายคุณยายว่าเป็นหยังดอกยางไปนำทางนี่แหละคุณยายว่า เอ้าฝนริน
ฝนลงเม็ดเลย
ฝนรินปอกแปกปอกแปกเอ้านี่ครับออกปลามาหอดอันรถแล้วเนาะเอาทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนพี่น้องบ่ทันได้พ้อหน้าพ้อตากัน
ต่างคนต่างไปเนาะ
<laughs> ลงรถแล้วหั่นแต่เข้าป่าเลยพี่น้องเพราะว่ามาก็บ่ได้มาเช้าแฮงเนาะป๊าดโถอลังการแท้ <laughs> ขนาดว่าอันบ่ได้มาเช้าเนาะ
ขนาดว่าเศร้าก็ยังหมานปวดโพดอยู่พี่น้อง
ป๊าดพี่น้องเฮ็ดแหม
ได้ถุงความ
อันกระตาแรกของบ่าวต้นบ่าวกรกระตาที่สองของสาวรัดกับคุณยายพี่น่าเหลือใส่ถุงพุ่นกระตาที่สามของอัน
ประจันค่ะแม่น้องนัด
แม่น้องคอลอเด้อพี่น้องนี่เลือกแต่เห็ดสวยๆเลยพี่น้องเห็ดดอกกันบานแน่บ่แน่ก็บ่เอาเนาะ
เพิ่นเอาแต่ดอกตุ่มๆ
เลือกเอาแต่เห็ดสวยๆเลยแม่น ได้หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ สำหรับพิกัดการหาเฮาก็อยู่ป่าบ้านอิหยังก่อ
บ้านพระเสาคือมวลค่ะ
ป่าบ้านพระเสา อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ